พ่อตา
มึงกองไว้ตรงนั้นเหรอเว้ย
เหมือนจะเคือง
มึงทำลูกกู ยัยยับ ไอ้แม่ทัพเลือกไทย กูยืนสะท้อน แอบค้อนให้ แต่ว่าหัวใจกูด่า มึงทำกับลูกทาวิน จนหมดสิ้น สูญเสีย เอาลูกกูไป เป็นเมีย มึงทำไม่เสีย คุณค่า มึงเอาลูกสาว กูไปเสวย กี่ปีว่าไม่เคย เข้ามา
โอ้ย ยังงบค่าสินสอดอยู่อีก โอ้ยพศ ไปเรียกเขาพ่อตาเขาก็เคืองเอาดิ
และต้องเรียกอะไรแล้วโบก
ต้องเรียกเขาว่าแม่ยาย
ไม่ยายพ่อมึงเลย
รูปร่างเขาสวยที่จะเรียก
กูพระตาลาตอง
รูปร่างเขาดูละมุน
หน้าเขาถนอม
กูจะแต่งหน้าให้มันโหดเหี้ยม แต่หน้ามันรู้สึกเมื่อวาน
10 นิ้วของข้าพเจ้าขุนพลเรืองชัย ขอคารวะ ท่านพ่อตาราตองอีกครั้ง
ทุย เอาข้ามึงกองไว้ตรงนั้นเลยเว้ย ไอ้เริงชัย กูลาตองเจอหน้ามึงก็ดีแล้ว นี่นะ กูจะบอกอะไรมึงให้ วันนี้กูลาตองมา กูต้องการมาตัดหัวมึงไอ้เริงชัย
เฮ้ย
เอาจริงเหรอท่านพ่อตา
มันจริงจังวะ
ถ้าอยากได้หัวเราก็เข้ามาเลย
เอา
เอา
เฮ้ย ลูกกูเป็นไงบ้างสบายดีไหมวะ
โอ้โห สวย
แป๊บว่า
สวย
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 สวยดิวะ
ก็สวยดิวะ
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 เฮ้ย
มึงไม่เกี่ยวไม่ต้องพูด กูเป็นบ้ายังกูพูดไม่ได้
เชิญท่านพ่อตารับรางวัลก่อน
เดี๋ยวให้ราตรีรับรางวัลแป๊บหนึ่ง
ลา